ครับผมนี่นะ โอ้โหตอนนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์นะเป็นตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์นะ
ครับ
แล้วก็เป็น
กำลังแรงเลย
เป็นเจ้าของเรือนจำแล้วตอนนี้
อ่า
นี่เพื่อนผมเนี่ย
ไม่ธรรมดา
เป็นเจ้าของเรือนจำเดี๋ยว
ผบเรือนจำ
เป็นผบเรือนจำแล้วตอนนี้พี่อ่ะเดี๋ยวเราไปถามเขาเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะเอสร่มเกล้าครับผม
<laughs> ครับผมอ้าวเชิญครับ อ่าเอสร่มเกล้า เป็นไงครับเอสการที่ซ้อมเตรียมตัวก่อนเลย
ก็ช่วงนี้ก็ ทำงานเยอะด้วยแต่ว่าซ้อมอยู่ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าถ้าจับฉลากเสร็จอะไรเสร็จก็จะซ้อมซ้อมให้มากขึ้น
ที่สำคัญคือเราอยากรู้ว่าเราเจอใครด้วยเนาะ
ครับ
จะได้วางแผนซ้อมถูก
ครับจะได้วางแผนถูกว่า
ครับ
ใครต้อง ต่อยสไตล์ไหนอะไรเงี้ยครับ
ครับ Channel ใน YouTube ของเอสนี่คือ ช่องอะไรฮะ เอส ร่มเกล้าเลยใช่ไหมฮะ
ครับช่องนี้ร่มเกล้า
เอสร่มเกล้าเลยใช่ใช่ครับ
อ่าก็ก็ไปกดติดตามกันได้นะครับเอสร่มเกล้า
อ่าเดี๋ยวขอถามนิดนึงนี่บอกว่าสร้างเรือนจำมาจริงไหมเนี่ยฮะเจ้าตัวต้องถามก่อนพี่
เออ เออเป็นยังไงฮะ
เรือนจำใหม่เกิดขึ้นมาแล้วเรือนจำอะไรฮะชื่อ
ครับ เรือนจำพิเศษธาดาครับ
นี
เป็นจำจำลองนะครับเป็นเรือนจำจำลอง
่เรือนจำพิเศษ อืม
อืม
ก็เอาไว้คือทำเป็น
อ่า
story ถูกไหมฮะ
ครับ สร้างไว้ให้น้องๆเนี่ยที่ดูรายการดูดูเสร็จอยากรู้ว่าข้างในเขากินนอนยังไงแล้วเข้า
อืม
อืม
ห้องน้ำแบบไหนก็สร้างไว้เพื่อเป็นความรู้ทัศนศึกษา
อ๋
เพื่อการศึกษา
อืม
อแสดงเป็นแบบว่าเหตุจำลองเลย ยกออกมาให้เห็นภาพกันเลยใช่ไหมว่าอยู่ข้างในเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้กินอย่างนี้นอนอย่างนี้นะปูที่นอนอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ครับ อ่าครับเขา ใช่ ครับจะได้ไม่ต้องเข้าไป
อ่าเวลาเข้าบล็อกตำยังไงอะไรยังไง
อืม
ครับ
มีไหม
มีครับมีมีบล็อกมีซอยมีอ่างอาบน้ำนะครับ
อืม
อืม
มีกองงานตู้ล็อกเกอร์คือทุกอย่าง
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆที่สนใจก็สามารถไปที่นี่ได้เลย
ได้ครับ
นะครับไม่ต้องไปเข้าของจริง
ครับมีบางโรงเรียนมาติดต่อว่าจะพาน้องๆมาดูก็มีถ้า
อ่าฮะ อ๋อ
โอ้โห
สร้างเสร็จนะครับ
โอ้ได้ประโยชน์ได้ประโยชน์
ทัศนศึกษาถูกไหม
ทัศนศึกษาครับ
เนาะ
อืมเนี่ยฮะ
ใช่
สุดยอดปรบมือให้หน่อย
สุดยอดนะ
สุดยอดก็คือมาเห็นมาเห็นเกิดความหดหู่แล้วก็รู้แล้วมันก็เหมือนแบบเตือนตัวเองเฮ้ยอย่าไปทำอย่าไปทำอะไรเงี้ยนะฮะสุดยอดมาก
ครับครับครับ ใช่ใช่ คือจะแสดงให้เห็นในมุมมองของความลำบากในความที่แบบว่าไม่อยากเข้าไปนะ
ครับ ใช่ว่า อ่า น้องๆอย่าเข้าไป
ครับครับ
อ่า
เพราะมันมันลำบากจริงไม่ว่าจะเป็นกับข้าวเราก็ทำให้ดูแล้วก็
นะฮะ อืม
โซ่ตรวน
เออ
อ่าพวก คือทำทุกอย่างที่ที่ที่มันมี
โอ้
สามสิบคนสี่สิบคนมีพัดลมสองตัวอะไรอย่างนี้อ่าจะเป็นอย่างนั้นไป
นอนได้ประมาณ หนึ่งร้อยคนครับ
อืม
โอ้เข้าท่ามาก
ห้องใหญ่
เข้าท่ามากครับผมว่ามันเป็นอะไรที่แหมคิดได้ยังไงเอส
ครับ
ครับ
ทำไมถึงได้คิดมุมนี้ขึ้นมา
ตอนแรกอะที่ ความคิดนี้มันเกิดขึ้นมาเพราะว่ามีน้องๆเนี่ยใน เอฟ ซี เนี่ยมันมีเยอะมาก
อืม
แล้วมีบางคนที่แบบว่าผมอยากจะเข้าไปดูสักที
อืม
ผมจะทำยังไงดีพี่เอส ผมก็เลย ทักเข้ามาเยอะมากผมก็เลยเอางี้เดี๋ยวพี่สร้างให้เลย
อืม
อืมอืม
ครับสร้างให้เลย
นี่ฮะ
ครับ
จะได้มาดูครับ
อืมอยู่กี่ปีครับเอสอยู่ข้างในกี่ปี
อยู่รวมๆกับยี่สิบปีครับ
ครับเพราะฉะนั้นนี่ก็จินตนาการได้เลยว่าเรารู้ว่าอะไรต้องวางไว้ตรงไหนอะไรยังไงอะเนาะแล้วก็มามาจำลองให้ให้ดู
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
เป็นคอนเทนต์ที่แปลก
ครับทำให้
แปลกไปอีกอย่างนึงนะพี่นะ
ครับผม
จะได้มีใช้ชีวิตให้มีสติน้องๆ
อืม
ใช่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  มันก็
สุดยอด
เป็นอะไรที่แปลกอะแปลกใหม่แล้วบอกว่า
อืมอืม
หนึ่งเดียวในไทย
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ครับผม
หนึ่งเดียวในไทยนะ
อืมอ่ะโอเคแล้วนะครับ โอเคครับเอาฝากอะไรหน่อยฝากอะไรหน่อย
ฝากอะไร น้องๆหน่อยเออถึงทั้งบ้านเนี่ยฮะในมุมมองในการที่เรามานั่งนี้
เขาบอกว่าคิดได้แต่ทำไม่ได้ก็ถือว่าดีแล้ว แต่อายุมันไม่สำคัญว่าเราจะอายุมากอายุน้อย ขอแค่เราคิดได้ คิดได้ก่อนทำก่อนประสบความสำเร็จก่อนครับผม
ครับผมโอเคครับ
โอ้โห
ขอบพระคุณทุกท่านบนเวทีด้วยนะครับ
เป็นไงฮะสุดยอดจริง